สวัสดีครับ ผมขิงจากช่อง Ginger Channel นะครับ ในคลิปนี้ก็อยู่กันกับเกม Ragnarok Origin นะครับสำหรับคลิปนี้มาเจาะลึกเรื่องของระบบฟาร์มกันนะครับ โดยการฟาร์มก็จะมี สอง แบบก็คือการฟาร์มโดยการใช้ Battle Time กับฟาร์มโดยการใช้ Freya Luck นะครับ รวมถึงระบบ Card Guarantee แล้วก็ระบบ Stamina ในเกม Ragnarok Origin ด้วยนะครับ แต่ก่อนจะเข้าสู่เนื้อหาขอฝากร้าน P two Win TOPUP ไว้ด้วยนะครับ บริการเติมเงินรวดเร็วทันใจนะครับไม่ว่าจะเป็นเกม Ragnarok M Eternal Love Ragnarok X Next Generation หรือว่าเกม Ragnarok Origin ที่จะเปิดเร็วๆนี้นะครับ ใครที่สนใจจะเติมเกมเนี่ยก็ฝากร้าน P two Win TOPUP ไว้ด้วยนะครับ ลิงก์เติมเกมผ่านแอป Line แล้วก็ Facebook เนี่ยอยู่ที่ด้านล่างแล้วนะครับ และสำหรับใครที่กำลังตามหา Database เกี่ยวกับเกม Ragnarok Origin นะครับ ไม่ว่าจะเป็นข้อมูล monster ข้อมูลการ์ด รวมถึงข้อมูลอื่นๆอีกมากมายเลยนะครับ ทางช่องก็ได้ทำ Google Sheet เก็บไว้ให้ดูแล้วนะครับสำหรับสมาชิกโดยเฉพาะเลยนะครับ ก็สามารถสมัครสมาชิกมาได้นะครับ ราคาเพียง ยี่สิบ บาทต่อเดือนเท่านั้นนะครับ เรื่องแรกก็คือ Battle Time นะครับ หนึ่ง วันในเกม Ragnarok Origin เนี่ยเราสามารถฟาร์มกับ monster ได้ หนึ่งร้อยห้าสิบ นาทีนะครับ ซึ่งในช่วงระยะเวลา หนึ่งร้อยห้าสิบ นาทีเนี้เราจะสามารถฟาร์มกับ monster แล้วก็ได้ อี เอ็กซ์ พี แล้วก็ได้ของ drop ด้วยนะครับ โดยเราสามารถดูระยะเวลา Battle Time ได้บริเวณด้านซ้ายบนที่เป็นรูปโล่แล้วก็มีดาบไขว้นะครับ แล้วก็ดูที่โลโก้สีเขียวครับ ปกติเราจะได้ หนึ่งร้อยห้าสิบ นาทีต่อวันนะครับ แต่ในคลิปเป็น สองร้อยสิบ นาที เพราะว่าอยู่ในช่วงระยะเวลากิจกรรม Design for Combat นะครับ ซึ่งเขาจะเพิ่ม Battle Time ให้เราอีก หกสิบ นาที รวมเป็น สองร้อยสิบ นาทีนะครับ ก็คือเทียบเท่าประมาณ สาม ชั่วโมงครึ่งนะครับ ซึ่งเมื่อระยะเวลาหมดแล้วนะครับ Battle Time ก็จะกลายเป็นสีแดงนะครับ ซึ่งถ้าเราไปตี monster ต่อนะครับ จะได้ อี พี แค่หนึ่งแล้วก็ไม่ได้ของ drop แล้วนะครับ โดยในช่วงที่เราฟาร์ม monster ตัวใดตัวหนึ่งอยู่นี่นะครับ จะมีโอกาสสุ่ม monster Vanguard ขึ้นมานะครับ เป็น monster ที่เราฟาร์มอยู่นั่นแหละครับ แต่ว่ามีขนาดใหญ่กว่าปกตินะฮะ ซึ่ง monster Vanguard ที่สุ่มเกิดขึ้นมาเนี่ยจะให้ อี พี ที่เยอะมากเมื่อเราฆ่ามันได้นะครับ ทางนี้ครับสำหรับใครที่ไม่ค่อยมีเวลาฟาร์ม หนึ่งร้อยห้าสิบ นาทีต่อวันครับ ก็สามารถกดลูกอมได้นะครับ โดยลูกอมเนี่ยสามารถซื้อได้จาก อาร์ โอ Shop นะครับ เป็นลูกอมสีชมพูนะฮะ ราคาชิ้นละ ยี่สิบ diamond ครับ สามารถซื้อได้สัปดาห์ละ เจ็ด ชิ้นนะครับ ซึ่งเมื่อกดลูกอมแล้วนะครับ ระยะเวลาในการผ่าน Battle Time เนี่ยจะคูณ สอง เท่านะครับ รวมถึงจะเพิ่มอัตรา drop แล้วก็เพิ่ม อี เอ็กซ์ พี ของเราเนี่ยคูณ สอง เท่าด้วยนะครับ ซึ่งจะทำให้เราฟาร์มกับ monster แค่ เจ็ดสิบห้า นาทีเท่านั้นนะครับ จากปกติที่เราต้องใช้เวลาเต็ม หนึ่งร้อยห้าสิบ นาทีในการฟาร์มนะครับ ซึ่งการกดลูกอมนอกจากจะมีข้อดีในการผ่าน Battle Time ได้เร็วขึ้นแล้วนะครับ ยังช่วยให้เราประหยัดทรัพยากรในการฟาร์มด้วยครับ อย่างเช่นสายธนูที่ใช้ลูกธนูธาตุเนี่ยก็จะประหยัดลูกธนูมากขึ้นนะครับ หรือพีชสายแมกนัสก็จะประหยัด blue gemstone มากขึ้นนะครับ นอกจากนี้นะครับลูกอมที่เป็นพื้นหลังสีฟ้าเนี่ยสามารถนำไปรวมกันจำนวน สาม ชิ้นเพื่อทำเป็นลูกอมพื้นหลังสีม่วงได้ หนึ่ง ชิ้นนะครับ โดยลูกอมสีม่วงเนี่ยจะสามารถผ่าน Battle Time ได้เร็วขึ้น สาม เท่านะครับ แล้วก็เพิ่ม อี เอ็กซ์ พี กับอัตรา drop คูณ สาม ด้วยนะครับ แล้วก็ยังสามารถนำลูกอมสีม่วง สาม ชิ้นเนี่ยนำไปรวมกันเป็นลูกอมสีทองได้ครับ ซึ่งลูกอมสีทองเนี่ยก็จะผ่าน Battle Time เร็วขึ้น หก เท่านั่นเองนะครับ ซึ่งโดยปกติแล้วครับเรากดลูกอมสีฟ้าก็เพียงพอแล้วนะครับ แล้วก็มันสามารถซื้อได้แค่สัปดาห์ละ เจ็ด ชิ้นนะครับ ซึ่งถ้าเกิดใช้วันละชิ้นก็จะหมดพอดีในแต่ละสัปดาห์นะครับ สำหรับการฟาร์มเพื่อหา อี เอ็กซ์ พี กับ monster เนี่ยแบบคุ้มๆก็คือต้องฟาร์มกับ monster ที่มีเลเวลมากกว่าเรา หนึ่งถึงสิบ เลเวลนะครับ เพราะว่าเราจะได้ อี เอ็กซ์ พี โบนัสเป็น หนึ่งร้อยสิบเปอร์เซ็นต์ นะครับ แต่ทางนี้ครับถ้าเกิดเราฟาร์มกับ monster ที่เลเวลมากกว่าเรา แต่ว่าเราสามารถฆ่ามันได้ช้าเนี่ยก็อาจจะได้ อี เอ็กซ์ พี ที่น้อยกว่าเมื่อเราฟาร์มกับ monster ที่เลเวลน้อยกว่านะครับ เพราะว่าเราฆ่าได้เร็วกว่านะฮะ ดังนั้นอาจจะต้องเปรียบเทียบเวลาในการฟาร์มกับจำนวนมอนที่ฆ่าได้ดูนะครับ ว่าแบบไหนคุ้มกว่ากันนะครับ ลำดับต่อมาก็คือระบบ Freya Blessing หรือว่า Freya Luck นะครับ โดย Freya Blessing เนี่ยเราจะได้วันละ สามสิบ นาทีครับจากการทำ Activity ด้านล่างเนี่ยจนครบ หนึ่งร้อย แต้มนะฮะ จะได้ Freya Blessing มาจำนวน สามสิบ นาทีต่อวันนะครับ โดยกิจกรรมที่เราต้องทำทุกวันก็คือพวกการทำ Daily Quest การล่าบอส เอ็ม วี พี การล่า Mini Boss การล่ามอนสเตอร์แสง หรือว่าการส่งเรือแมวนะครับ ซึ่งพอเราทำกิจเหล่านี้ก็จะได้แต้มไฟมาเรื่อยๆนะครับ พอแต้มไฟครบ หนึ่งร้อย ก็จะได้เปิดกล่องเพื่อเอา Freya Blessing มานั่นเองนะครับ โดย Freya Blessing นะครับสามารถเก็บได้สูงสุด สองร้อยสิบ นาทีนะครับ แล้วก็ Freya Blessing เนี่ยสามารถเปิดปิดการใช้งานได้ครับ เมื่อเปิดจะเป็นการฟาร์มกับ monster แล้วก็ได้ของ drop มาครับ แต่ว่าจะไม่ได้ อี เอ็กซ์ พี นะครับ แล้วเราจะเปิดเฟย่าเพื่อฟาร์มอะไรบ้างจาก monster นะครับ อันแรกก็คือวัตถุดิบที่ drop จาก monster นะครับ ยกตัวอย่างก็คือตัวผมเลเวลเก้าสิบนะครับ ตอนนี้ผมต้องการเปลี่ยนธนูไปใช้ธนูของสายกับดักนะครับ เพราะว่าจะลองเปลี่ยนสายเล่นครับ ซึ่งธนูที่ใช้ก็คือธนูมิโนวานะครับ โดยวัตถุดิบที่ต้องหามา craft ก็คือ Ice Crystal นะครับ ซึ่ง drop จากพอตโดเฟลนั่นเองนะครับ แล้วก็ต้องหา Dorsal Fin มาด้วยครับ ซึ่ง drop จากปลาไหลนะฮะ ผมก็เลยมาเปิดเฟย่า Blessing เพื่อหาของ drop จาก monster เหล่านี้นั่นเองนะครับ แล้วทำไมไม่ดึงจากตลาดกลางก็เพราะว่าไม่มีให้ดึงนั่นเองนะครับ เนื่องจากว่าในเซิร์ฟเวอร์โลกิสองที่ไต้หวันนะตอนนี้นะครับ คนเริ่มเลเวลเก้าสิบกันแล้วนะฮะ เขาก็เลยจะดึงวัตถุดิบเหล่านี้กันเยอะนะครับ เพื่อนำไปทำอุปกรณ์ชิ้นใหม่ของเลเวลเก้าสิบนะครับ ไอเทมอย่างต่อไปที่เราจะเปิดเฟย่าหาก็คือการ์ดแล้วก็เครื่องประดับนะครับ เนื่องจากว่าการเปิดเฟย่าเนี่ยก็สามารถ drop การ์ดได้เช่นกัน แล้วก็สามารถ drop เครื่องประดับได้ด้วยนะครับ แล้วก็การเปิดเฟย่าเนี่ยสามารถเพิ่ม drop ได้โดยการใช้ไอเทม Bubble Gum นะครับ จะเป็นไอเทมลูกอมที่มีหน้ายิ้มอยู่ที่ตรงกลางนะครับ โดย Bubble Gum จะมี สอง ระดับก็คือพื้นหลังสีฟ้ากับพื้นหลังสีม่วงนะครับ Bubble Gum สีม่วงก็สามารถหาได้จากการเอาสีฟ้าเนี่ยไปรวมกัน สาม ชิ้นนะครับ โดยแน่นอนนะครับ Bubble Gum สีม่วงก็ต้อง drop ได้ดีกว่าสีฟ้านะครับ โดยเมื่อกดใช้งาน Bubble Gum นะครับจะเพิ่ม drop เป็นระยะเวลา สามสิบ นาทีครับ แต่ว่าใน หนึ่ง สัปดาห์เนี่ยเราจะสามารถกดลูกอมได้ทั้งหมด ยี่สิบ อันเท่านั้นนะครับ เรื่องที่ สาม ก็คือระบบการ์ด drop การันตีนะครับ เป็นระบบใหม่ที่เพิ่งมีเข้ามาในเกม Ragnarok Origin เวอร์ชัน สองจุดศูนย์ นะครับ โดยเมื่อเราฆ่ามอนจำนวนมากขึ้นเรื่อยๆเนี่ยก็จะเพิ่มเปอร์เซ็นต์การ์ด drop การันตีนั่นเองนะครับ แต่ว่าเปอร์เซ็นต์การ์ด drop การันตีเนี่ยจะเพิ่มขึ้นก็ต่อเมื่อเราเปิด Battle Time หรือว่าเปิดเฟย่า Luck นะครับ การตี monster ตอนที่ Battle Time หมดและไม่ได้เปิดเฟย่า Luck เนี่ยก็จะไม่ได้เปอร์เซ็นต์การ์ด drop การันตีเพิ่มขึ้นนะครับ อย่างในหน้าจอก็คือผมเก็บเปอร์เซ็นต์การ์ด drop การันตีของ Orc Archer เนี่ยจนถึง เก้าสิบเก้าจุดเก้าเปอร์เซ็นต์ แล้วนะครับ อีก ศูนย์จุดหนึ่งเปอร์เซ็นต์ ก็จะ drop การ์ดการันตีแล้วนั่นเองนะครับ ผมก็เลยมาเปิดเฟย่า Luck เพื่อตี monster Orc Archer นะครับ แต่ทางนี้นะครับถ้าเกิดเราเก็บเปอร์เซ็นต์การ์ด drop progress ไปเรื่อยๆนะครับ แล้วมันดัน drop การ์ดระหว่างทางเนี่ย ไอเปอร์เซ็นต์การ์ด drop progress ที่เราเก็บสะสมมาเนี่ยก็จะรีกลับไปที่ ศูนย์เปอร์เซ็นต์ ใหม่นะฮะ ซึ่งตัว monster ที่นำให้เก็บการ์ด drop progress ก็คือพวกที่ drop การ์ดระดับสีม่วงนั่นเองนะครับ เนื่องจากว่าการ์ด drop สีม่วงเนี่ยถ้าเกิดเราไม่สามารถหาได้จากการ drop จาก monster หรือเปิดจาก โอ ซี เอ หรือว่ากดจากกาชานะครับ ก็ต้องหาจากการประมูลเท่านั้นนะครับ ซึ่งการ์ดบางใบที่คนต้องการมากๆ อย่างเช่นการ์ด Scale Worker เนี่ยราคาประมูลจะค่อนข้างสูงนะครับ ดังนั้นก็เลยแนะนำว่าถ้าจะเก็บเปอร์เซ็นต์การ์ด drop progress เนี่ยก็ควรจะเก็บเฉพาะกับ monster ที่ drop การ์ด drop สีม่วงที่เราต้องการใช้เท่านั้นนะครับ ต่อมาเรื่องที่ สี่ ก็คือระบบ Stamina นะครับ โดย Stamina ในเวอร์ชัน Ragnarok Origin เนี่ยจะไม่เกี่ยวข้องกับการฟาร์ม monster เลยนะครับ แต่ว่าจะมีความเกี่ยวข้องกับการทำ quest รายวันนะครับ โดย Stamina ในเวอร์ชัน Origin เนี่ยจะเอาไว้ใช้ในการทำอาหารเท่านั้นนะครับ ซึ่งเราสามารถมาทำอาหารได้บริเวณด้านซ้ายล่างของพอนเทล่านะครับ โดยส่วนประกอบในการทำอาหารหรือว่าสร้างยาเนี่ยประกอบด้วยวัตถุดิบที่ต้องหาจากการตกปลาหรือว่าการเก็บเกี่ยวนะครับ แล้วก็ใช้เงินรวมถึงใช้ Stamina ด้วยนะครับที่เป็นรูปพระอาทิตย์นะครับ โดยวัตถุดิบจากการเก็บเกี่ยวหรือว่าตกปลาเนี่ยสามารถหาได้สองทางก็คือไปเก็บเกี่ยวหรือตกปลาตามแม่ต่างๆนะครับ หรือว่าซื้อจากแม่ค้านะครับ อย่างที่เมืองพอนเทล่าแม่ค้าก็อยู่ที่บริเวณจุดเกิด save point บริเวณซ้ายล่างนะครับ แต่ถ้าให้แนะนำนะครับไปเก็บเกี่ยวหรือตกปลาเองดีกว่าครับจะได้ไม่เปลืองเงินนะครับ ซึ่งโดยปกติถ้าเกิดเราจะเก็บเกี่ยวหรือว่าตกปลาเนี่ยก็ต้องกดมือเอานะครับ แต่ว่าถ้าเกิดอยากให้มันทำ auto เนี่ยก็สามารถซื้อ item จากร้านค้า อาร์ โอ Shop มาได้นะครับ โดยถ้าจะเก็บเกี่ยวแบบอัตโนมัติก็ต้องซื้อ Auto Harvest Score มานะครับอันละห้าเพชรฟ้านะครับ หรือว่าจะตกปลาแบบอัตโนมัติก็ต้องซื้อ Auto Fishing Score มานะครับอันละห้าเพชรฟ้าเช่นกันนะครับ แล้วอีกหนึ่งอย่างก็คือ Stamina นะครับที่ต้องใช้ในการทำอาหารนะครับ Stamina หาได้จากไหนก็คือเราจะต้องทำ quest รายวันนั่นเองนะครับ อย่างเริ่มต้นตอนนี้ผมมี Stamina สองพันหนึ่งร้อยหกสิบ นะครับ ถ้าผมกด buy skip quest item ไปนะครับ ซึ่งใช้ตั๋วทั้งหมด ยี่สิบ ใบนะครับ ก็จะได้ Stamina มาจำนวน สามร้อยหกสิบ หน่วยนั่นเองนะครับ ซึ่งเราก็จะเอาส่วนประกอบทั้งหมดจากการตกปลาเก็บเกี่ยวแล้วก็ทำ quest รายวันเนี่ยมาใช้ในการทำอาหารหรือว่าสร้างยานะครับ โดยอาหารหรือยาที่เราสร้างเนี่ยสามารถนำไปขายตลาดกลางได้ด้วยนะครับ หรือจะเอามาใช้เองหรือว่าจะเอาไปผสมเป็นอาหารระดับสองดาวก็ได้เช่นกันนะครับ อีกหนึ่งเรื่องก็คือการฟาร์มตุ๊กตาหรือการฟาร์มหินธาตุเพื่อนำไปทำหมวกต่างๆนะครับ โดยเราจะตี monster แล้วได้หินธาตุหรือตุ๊กตาเนี่ยก็ต่อเมื่อเราปลดเลเวลสองในการฟาร์ม monster ตัวนี้แล้วนะครับ ซึ่งก็คือเราต้องตี monster ตัวใดตัวหนึ่งเนี่ยห้าร้อยตัวขึ้นไปนะครับถึงจะปลดล็อก drop หินธาตุหรือว่าตุ๊กตานะครับ โดย monster บางตัวครับพอปลดล็อกแล้วก็จะ drop ตุ๊กตาครับหรือว่าบางตัวก็จะ drop เป็นหินธาตุนะครับ อย่างตัว monster ไอซิสที่ผมฟาร์มอยู่เนี่ยก็จะ drop เป็นตุ๊กตานะครับ แล้วก็พวกหินธาตุต่างๆเนี่ยจะ drop ตามธาตุของ monster นะครับ สมมติว่าไปตีปูป้าซึ่งเป็น monster ธาตุดินก็จะ drop เป็นเม็ดธาตุดินมานั่นเองนะครับ โดยเราก็เก็บสะสมหินธาตุกับตุ๊กตาไปเรื่อยๆนะครับ แล้วก็สามารถนำมาแลกเป็นหมวกต่างๆได้นะครับ ซึ่งคุณสมบัติหมวกที่แลกมาเนี่ยอาจจะไม่ได้ดีมาก แต่ว่าเราสามารถนำมาทำแล้วก็เอาไปฝังในตู้เสื้อผ้าเพื่อทำแฟชั่นเลเวลได้นะครับ โดยการฟาร์มหินธาตุหรือว่าตุ๊กตาจาก monster เนี่ยครับแม้ว่าเราจะไม่มี Battle Time หรือว่า Freya Luck เนี่ยก็สามารถ drop หินธาตุกับตุ๊กตาได้จาก monster นะครับขอแค่ผ่านเงื่อนไขตี monster เกินห้าร้อยตัวขึ้นไปแล้วก็ปลดล็อกเลเวลสองนะครับก็จะสามารถ drop หินธาตุกับตุ๊กตาจาก monster ตัวนั้นได้นะครับอย่างในหน้าจอก็คือผมกำลังตี Requiem ให้ครบห้าร้อยตัวอยู่นะครับซึ่งพอครบห้าร้อยตัวแล้วนะครับก็จะปลดล็อกเลเวลสองสามารถ drop หินธาตุ Shadow จาก monster Requiem ได้นะครับ ก็จะเห็นว่าผมเริ่ม drop หินธาตุ Shadow เด้งขึ้นมาแล้วนะครับ ทีนี้ผมจะลองปิด Freya Blessing ให้ดูนะครับว่ามันสามารถ drop ได้แม้ว่าเราจะไม่ได้เปิด Battle Time หรือว่า Freya Blessing นะครับ นี่นะฮะ drop มาแล้วนะครับ ดังนั้นสำหรับใครที่อยากเก็บแฟชั่นเลเวลเร็วๆนะครับก็ให้ฟาร์มกับ monster เพื่อหาหินธาตุหรือว่าหาตุ๊กตาเนี่ยเพื่อนำมาแลกหมวดต่างๆได้นั่นเองนะครับ สำหรับคลิปนี้ก็เป็นการรวบรวมระบบการฟาร์มต่างๆในเกม Ragnarok Origin นะครับก็หวังว่าจะมีประโยชน์สำหรับคุณผู้ชมทุกท่านนะครับยังไงก็ฝากกดไลค์และกด Subscribe ช่อง Ginger Channel ด้วยนะครับสำหรับใครที่กด Super Thanks ให้นะครับก็ขอบพระคุณมากนะครับแล้วเจอกันใหม่ในคลิปหน้านะครับสวัสดีครับ